สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่รักทุกๆท่าน ก็มาพบและเจอกับสาวดำพารวยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พบกันทุกวันทุกวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 พฤษภาคม พศ 2563 นะคะ คิดถึงแฟนคลับทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆของสาวดำพารวยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่ให้กำลังแรงใจสำหรับแฟนคลับของสาวดำพารวยที่ให้กำลังแรงใจของ สาวดำทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แฟนคลับที่รักคะ ก็เราก็มีความหวังขึ้นมาเยอะเยอะนะคะ เพราะว่าความหวังของเราก็คือวันที่ 16 พฤษภานะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่าน ให้สมการรอคอยนะคะ ที่แม่ ท่านจะให้มาก็คือหวยใหญ่ หวยวันที่ 16 พฤษภานะคะ วันที่ 16 พฤษภาค่ะ วันที่ 5 ท่านจะให้หวยใหญ่นะคะ วันที่ 5 นะคะ แฟนคลับที่รักทุกท่าน วันที่ 5 ที่ท่านจะให้ หวยใหญ่ แม่บอกนะคะ ว่าวันที่ 5 จะให้หวยใหญ่แล้วนะคะ ทีนี้วันนี้สาวดำก็จะมาบอกหวยฮานอย อันนี้เป็นฮานอยนะคะ ฮานอยท่าน แม่ท่านบอกมานะคะ แต่ว่าสาวดำไม่ได้บอกให้แม่ทำนะคะ แต่ท่านทำส่งมาให้เองนะคะ หวยฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดา ฮานอย VIP นะคะ ถ้าหากว่าใครจะตามก็ ลองดูนะคะเพราะแม่ท่านให้มาเองสาวดำก็บอกให้ท่านหยุดนะคะ แต่ว่าท่านก็เสียใจที่ เมื่อวานนี้ไม่ได้บอก คือเมื่อวานนี้แฟนคลับไม่ถูก ทีนี้ท่านก็เสียใจว่าไอ้ที่ใบแรกที่ท่านทำน่ะ ให้ถูกแล้ว แต่ทีนี้ว่าท่านก็ มาเปลี่ยน เลข พอเลขมันออกวันที่ 1ท่านก็ทำวันที่ 1เนี่ยมันเข้าหมดทั้งบนทั้งล่าง แต่พอเลขมาหวยออมสินมาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนออกเป็นวันที่ 2เหมือนกันกับหวยใหญ่ใช่ไหมแต่หวยใหญ่ไม่ได้ออกใช่ไหม ท่านก็เลยเอากำลังวันของวันที่ 2น่ะไปทำ วันที่ 2มันตรงกับวันอะไรล่ะวันเสาร์ใช่ไหมคะ มันก็เลยไม่เข้าท่านก็เสียใจ ท่านก็ เมื่อวานนี้ท่านก็บอกชัดเจนแล้วนะคะว่า หวยฮานอยเนี่ย ก็จะมี ให้ซื้อในหวยใบนี้ นะคะ ก็สาวดำก็จะมาบอกแฟนคลับ วันนี้ฮานอยก็จะมี 93 76 32 56 79 23 59นะคะ มีแค่นี้นะคะสำหรับ หวยฮานอยของแม่ สมุทรปราการนะคะ ทีนี้ก็มาดูทีนี้สูตรสาวดำนะคะ ทีนี้ก็เป็นสูตรของสาวดำนะคะ สูตรสาวดำ ไม่ตรงกับแม่หรือตรงกับสาวดำก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่า มัน สาวดำก็เอาสูตรที่แม่ เขียนไอ้นี่มาให้เนี่ยแหละเราลองเอาทำดูเมื่อคืนเนี่ย นะคะ ของสาวดำก็จะมี48 48 63 78นะคะ48 63 78แล้วก็38นะคะ ก็ลองดูนะคะว่าของสาวดำจะมีเข้าไหม แล้วก็อันนี้ หวยของ ฮานอยของพี่ลุงนะคะ ฮานอยของพี่ลุงก็จะมี34 9 3 4 9 4นะคะของพี่ลุงนะคะแล้วก็จะมี23 79 06นะคะ ของพี่ลุงนะคะ แฟนคลับจดไว้นะคะจดไว้ นะคะ สาวดำก็จะบอกตามที่แฟนคลับได้ส่งมาให้ นะคะ อันนี้ ของน้องอะไรนะ ของน้อง ปุกกี้ โอ้ยชื่อเพราะนะน้องคนนี้เขาเคยให้มาครั้งหนึ่งนะแต่ไม่เข้า วันนี้น้องเขาให้มาอีกนะคะ07 33 45 35 46นะคะ07 33 45 35นี่35 45 33 43 07นะคะ ของน้องปุ๊กกี้เราก็ลองดูนะคะ ก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆเลยนะคะที่หลายๆคนมีสูตรกัน แล้วก็ ไลน์มาบอกสาวดำนะคะ <laughs> ไลน์มาบอกสาวดำนะคะขอบคุณมากค่ะ อ๋อจากใครมี สำหรับ ฝากข่าวไปถึงแฟนคลับของสาวดำที่เคยให้หวยใหญ่นะคะตอนนี้เราก็เป็นโอกาส แล้วนะคะเพราะว่าหวยใหญ่เขาก็จะมีเปิด เขาก็จะออกวันที่16พฤษภาเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้น คุณป้าแล้วก็น้องนะคะน้อง สาวกระบี่น้องสาวโคราช น้องสมใจ น้องรุ่งอรุณ น้อง หนุ่มบขส. สาวสกลนครที่สาวดำจดไว้เนี่ยที่เคยให้หวยใหญ่อะนะคะ ก็ส่งเข้ามาได้เลยนะคะสาวดำก็จะได้เป็นสะพานบุญบอกแฟนคลับนะคะ ทุกๆคนเราก็ไม่ทราบนะคะว่าหวยจะออกตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ทีนี้เราก็ มาช่วยกันคิดนะคะช่วยกันคิดช่วยกันหานะคะ เงิน 5,000 ได้หรือยังคะ สาวดำคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยยังไม่ได้แน่นอน นะคะ ทั้งเขตแถวบ้านอำเภอแวงน้อย นะคะแถว แวงใหญ่แวงน้อยแถวละหานนาแถว คอนสวรรค์หรือคอนสารอะไรพวกนี้ได้หรือยังนะคะแต่แถวนี้ยังไม่ได้นะคะ แถวนี้ยังไม่ได้สักคนเลยค่ะตื่นเช้าขึ้นมาก็พูดกัน นะคะ ยังบ่ได้เลยท่านผู้ชม ยังบ่มีไผได้จักคนเด้อจ้า บ่มีไผได้จักคนอีแม่จ้า อันนี้แม่นหยังนี่ หนุ่มนครพนม อ๋อหนุ่มนครพนมให้ ผมเฮ็ดเป็นหวดแรกสั้น <laughs> หนุ่มนครพนมให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วไอ้ฮานอย เขาจะชอบทำหวยใหญ่ แต่หวยใหญ่เดี๋ยววันที่5สาวดำจะบอกวันนี้เขาให้หวยฮานอยมานะคะ เขาบอกผมเฮ็ดเป็นงวดแรกเรื่อยสั้น สูตรของผมมาสั้น น้องเขาให้มา862นะคะ862นะคะแล้วก็642นะคะ862 642ของหนุ่มนครพนมนะคะ แล้วก็ให้มา753นะคะ753 2ตัวก็จะมี35 24 64 62ค่ะของหนุ่มนครพนมนะคะ ก็ลองดูกันนะคะ เราก็ ไม่ใช่รอแต่หวยแม่เนาะ ไม่ก็ท่านก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะเข้านะคะก็บอกมาของทุกๆคนก็แล้วกันนะคะ ของทุกๆท่านของทุกๆคนนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ค่ะ แฟนคลับที่รักทุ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 กท่านค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อติชมที่แฟนคลับได้คอมเมนต์มา บอกสาวดำนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจไม่ว่าท่านจะ ว่าหรือท่านจะพูดแบบไหนอะไรยังไงสาวดำก็ ขอให้ท่านมีความสุขนะคะขอให้ท่านมีความสุขทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะอีกมีคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่า คือบ่แหกตาไปเบิ่งช่องอื่นเขาแน่ว่าซั่น อันนี้ก็คงจะมีอารมณ์บ่จอยนะคะที่สาวดำบอกไป คลิปนั้นมันมีหลักฐานนะคะสาวดำลงไปเมื่อวันที่2คือเมื่อวานนี้คลิปที่สาวดำลงประมาณ4 โมงเช้าอ่ะนะคะ ลงทั้ง3ช่องเลยค่ะ แล้วก็มีบอกหวย5995นะคะ มีชัดเจนนะคะทีนี้พอท่านไม่ได้ดูท่านก็บอกว่า สาวดำไม่ได้ลงไม่ได้บอก มีหลักฐานชัดเจนนะคะ มีหลักฐานชัดเจนนะคะที่สาวดำบอกว่ามาจากธุระแล้วก็รีบมาลงให้เลย อะไรอะไรก็ยังไม่ได้เรียงนะคะทีนี้วันนึกขึ้นได้ว่าสูตรที่สาวดำทำตอนแรกสาวดำจะไม่ลงนะคะแต่แม่บอกว่า ทำแล้วก็ลงไปเลยลูกเอาลงไปเลย จะถูกจะผิดก็ไม่ว่ากัน ให้ลูกทำแม่ก็อยากรู้ว่าสาวดำทำได้ไหมทำสูตรอะตามที่ท่านให้รายละเอียดมาทุกอย่างเนี่ยสาวดำก็ดูนะคะก็ดู แม่ท่านบอกว่า ให้เอาลงสาวดำนึกได้ก็ไปเปิดหาเลยนะคะเปิดหาแล้วก็มีที่สาวดำ ทำไว้น่ะ มี3ตัวหรือ มี3ตัวหรือ4ตัวท่านลองไปย้อนดูนะคะคลิปเมื่อวานนี้เองนะคะ คลิปที่สาวดำเขียนไว้ว่า ออมสิน นะจุดที่สาวดำเขียนว่าออมสิน ออมสินมาแล้วจ้า2 พฤษภาคม 63นั่นแหละนะคะพ.ศ. 2563 ออมสิน มาแล้วจ้านั่นแหละนะคะที่สาวดำปากกาเมกิสีเขียวเขียนน่ะนะคะมาหาง่ายๆเองค่ะ ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร หน้าจอสาวดำนะคะ ท่านไปดูได้เลยค่ะว่ามีหลักฐานไหมที่มีบอกกันตั้ง 4-5 คนน่ะจ้ะตามที่แฟนคลับส่งมาในคลิปเนี่ย แต่มีของสาวดำอ่ะนะคะสูตรของสาวดำเนี่ยเข้าเมื่อวานเนี่ย5995น่ะแล้วก็มีแฟนคลับคอมเมนต์มาว่า ไม่จริงไม่เชื่อ อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็บอกว่า คือบ่แหกตาไปเบิ่งอันช่องอื่นแหน่ยาย ว่าเขาเฮ็ดแบบใดว่าซั่น คันบ่พร้อมก็บ่ต้องเฮ็ดว่าซั่นละว่าก็ขอขอบคุณหลายๆจ้านางพร้อมอยู่แต่ว่านางเฮ็ดบ่ทันได้เก่งเนาะค่ะเนาะ อันหน้าจอ บ่งามบ่เป็นหยังจ้าฟังเอาภายในเนี่ยคนเว้านี่นะนางก็บอก5995ชัดเจนค่ะล่างบนน่ะนางบอกชัดเจนค่ะนางลงช่วง4 โมงเช้าอ่ะเด้อค่ะเด้อเข้าไปเบิ่งค่ะทั้ง3ช่องเลยทั้งช่องดำมหาเสน่ห์ Channel ทั้งช่องพรทีวีคอมโบทั้งช่องสาวดำพารวย มันมีหลักฐานหมดชัดเจนเด้อจ้า บ่ต้องต่อว่านางดอกต่อว่านางได้นางก็บ่เครียดบ่โกรธก็ขอให้ท่านมีความสุขเด้อจ้า แต่นางบ่อยากให้แฟนคลับอัน มีบาปมีกรรมติดตัวเนาะค่ะเนาะเพราะว่านางอโหสิกรรมให้ทุกคนทุกเรื่องก็บ่ว่าสิเป็นเรื่องอิหยัง ไผสิคอมเมนต์มาด่ามาว่าจั่งใดก็ช่างนางบ่เครียดบ่โกรธดอกจ้า ก็ขอให้ท่านมีความสุขเนาะค่ะเนาะ นางเป็นคนเว้าตรงเนาะนางลงให้นางก็ว่านางลงให้เพราะมันมีหลักฐานก็ย้อนเข้าไปเบิ่งที่จ้า เพิ่นก็บอกว่า ให้ตอนไหน ให้ตอนไหนเนี่ยไม่เห็นมีเลยโมเม ซั่นว่า <laughs> ให้เมื่อไหร่สาวดำไม่เห็นมีเลยดูทุกคลิปไม่เห็นมีซั่น ถ้าเจ้าเบิ่งทุกคลิปเจ้าจะต้องเห็นจ้ะ เจ้าจะต้องเห็นแฟนคลับที่ฟังอยู่นี่บางคนก็บ่ฮู้ว่า เป็นเรื่องจริงหรือว่าจริงแต่ที่นางเว้าให้ฟังนี่นางมีหยังนางก็เว้าให้แฟนคลับฟังปรึกษาแฟนคลับสิ่งใดมันดีมันงามเนาะค่ะเนาะ สิ่งใดบ่ดีบ่งามเฮาก็ช่วยกันแก้ช่วยกันคิดช่วยกัน แก้ไขปัญหาก็คือจั่งนางเฮ็ดหยังบ่ดีเฮ็ดหยังบ่ถูกแฟนคลับก็คอมเมนต์มานางก็ ขอน้อมรับไว้ทุกผู้ทุกคนสิให้นางเครียดนางบ่เครียดหรอกจ้าเป็นการดีที่สุดล่ะที่แฟนคลับแนะนำมาเนี่ย นางสิพยายามเฮ็ดก็สิพยายามเฮ็ด สิบ่เกินอาทิตย์หนึ่งดอกนางสิเฮ็ดขึ้นหน้าจอให้เป็นเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็คือสิใจร้ายว่านางนั่นบ่ขึ้นหน้าจอ บ่ขึ้นหน้าจอว่าออมสินวันที่เท่านั้นเท่านี้แต่ว่านางก็เอาปากกาเมจิเขียนตัวบักใหญ่เด้อ อันออมสินน่ะนางเขียนไว้ว่า นางเขียนไว้เด้อค่ะเด้อมีปากกาเมจิสีใหญ่ๆน่ะค่ะชัดเจนเลยแฟนคลับฟังนางเว้าแล้วไปเบิ่งตอนนี้เลยค่ะสำหรับผู้ที่บ่ได้ไปเบิ่ง กับผู้ที่ว่าเบิ่งทุกคลิปถ้าเบิ่งทุกคลิปต้องเห็นจ้ะท่านผู้ชมพอนางลงทั้ง3ช่องมี9559ชัดเจนเลยค่ะหวยออมสินมื้อวานนี้นะนางสิเขียนไว้ออมสิน2พฤษภา เนาะค่ะเนาะปากกาเมจิโตใหญ่ๆอ่ะนั่นล่ะจ้านางเป็นคนเขียนเองเด้อจ้ะท่านผู้ชม ลายมือนางนี่ล่ะ นางเขียนเองค่ะ ออมสินจ้า2พฤษภานี่นางก็เขียนเองนะท่านผู้ชม บัดนี้แฟนคลับก็เฮาก็เข้าไปเบิ่งว่าสาวดำเลาเว้ามีความจริงบ่ เฮาก็ต้องเบิ่งตัวจ้ะ นี่นางเอาปากกาเมจิเขียนตัวใหญ่ๆน่ะเขียนบ่หลายคำดอกนางเขียนว่าออมสินจ้า2พฤษภา2พฤษภาพ.ศ. 63นั่น เด้อค่ะเด้อตัวหนังสืออันปากกาเมจินางเขียนตัวสีไอ้ น้ำเงินนะจ้า <laughs> ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะจ้าเฮาเอาใหม่เนาะค่ะเนาะให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันนะคะเด้ออย่าฟ้าวเครียดอย่าฟ้าวร้ายอย่าฟ้าวจ่มอย่าฟ้าวว่า เนาะค่ะเนาะ คันคนเฮามีความจริงใจต่อกันน่ะ สิบ่จ่มบ่ร้ายบ่ว่าให้กันเด้ก็คือหมายความว่าให้กำลังแรงใจกันน่ะนะ บ่เป็นหยังดอกแม่บ่เป็นหยังดอกเอื้อยบ่เป็นหยังดอกพี่สาวดำงวดหน้ายังมีอีกเฮาก็ให้กำลังใจกันไปบาดนี้ ของนางลงไปแล้วแต่ว่าแฟนคลับคอมเมนต์ว่านางเว้าตัวอัน หวยออกแล้วจังมาลงก็มีผู้จังหนึ่งอ่ะอ่านเบิ่งเลยจากคอมเมนต์น่ะ ผู้จังหนึ่งก็ว่าดูทุกคลิปไม่เห็นมีเลยบอกตอนไหนวะ5995ว่าซั่น <laughs> มันมีหลักฐานอยู่นะจ้า ย้อนเข้าไปเบิ่งเลยจ้าท่านผู้ชมคลิปที่นางเอาปากกาสีน้ำเงินปากกาเมจิเขียนบอกว่าไอ้ออมสินจ้า2พฤษภาคมพ.ศ. 63นั่นแหละจ้า มีทุกช่องเด้อค่ะเด้อ นางอันคันแม่นนางบ่ จริงนางบ่เว้าก็คันบ่แม่นนางก็บ่เว้าจ้ะนางเว้าหยังต้องมีหลักฐานชัดเจนท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นอาจสิอันว่านางอันขึ้นตัวหนังสืออันหน้าจอคือเขาเฮ็ดนี่บ่ได้นั่นล่ะนางก็บอกแล้วว่านางเฮ็ดบ่ได้อีหลีเดี๋ยวนางสิพยายามเฮ็ดให้มันได้เด้อจ้า ขอทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะขอให้แฟนคลับนางโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะขอให้มีความสุขเนาะค่ะเนาะ งวดต่อไปเฮาก็ถือกันท่านผู้ชมที่ยังบ่ทันถืออย่าฟ้าวเสียใจอย่าฟ้าวน้อยใจยังมีอีกตั้งหลายงวด เนาะค่ะเนาะวันที่16ก็ยัง รอเฮาอยู่ สำหรับแม่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดแล้วเด้อค่ะหวยไอ้ฮานอยอ่ะ ให้เพิ่นพักผ่อนค่ะ ให้เพิ่นพักผ่อนเพื่อจะได้มีสมาธิเฮ็ดวันที่16เฮาก็จั่งค่อยแก้มือเอาใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมว่าเพิ่น30งวดเพิ่นบ่ทันได้ผิดจักงวดเด้อจ้าแต่หวยออมสินนี่ ถ้าแม่ บ่เบอร์บ่มาเฮ็ดใหม่บ่แม่นอาจสิเราแม่สิบ่ได้เบอร์แต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงกับที่ว่าออกวันที่2นะจ้ะ ไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดมาวันที่1พฤษภานั่นเข้าเลยทั้งบนทั้งล่างเข้าฮอด595บาดนี้พอมาเพิ่นออกเป็นวันที่2เพิ่นก็เอากำลังวันที่2ไปเฮ็ดน่ะมันก็เลยเพี้ยนเลยค่ะคือมันออกตามนั่นน่ะจะออกกำลังวันมาตามวันที่2มันก็ได้จังซั่นล่ะจ้ะท่านผู้ชมได้คือจังแฟนคลับ เห็นนั่นล่ะแม่ก็บ่ถือค่ะนางก็บ่ถือคือกันเด้อจ้าแต่ว่ามีผู้ถืออันผู้เพิ่นเบิ่งคลิปนางทุกอันเนี่ยเพิ่นกดติดตามไว้เพิ่นบอกว่าหนูเห็นหนูก็ฟ้าวไปซื้อเลย200บาท แล้วแต่ว่าเราซื้อ200บาทแต่เราซื้อบนซื้อล่างเราก็ได้โชคดีไปถึงทั้งบนทั้งล่างก็ขอแสดงความดีใจนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะเพิ่นก็เลยส่งเงินมาให้ เนาะค่ะเนาะเพิ่นถืกทั้งล่างทั้งบนเพิ่นเลยส่งเงินมาให้2,000เด้อจ้ะ เพิ่นส่งเงินมาให้2,000ก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคุณสัญญาเนาะค่ะเนาะ คุณสัญญากับเพิ่นถืก200แต่เท่ากับเพิ่นถืก400เพราะเพิ่นถืกซื้อล่างบนเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยสุดยอดเลยท่านผู้ชมโถๆๆๆอีพ่ออีแม่ นี่ล่ะคนดวงเฮงคนดวงดีเนาะ ขอให้โชคดีนะจ้าทุกผู้ทุกคนจ้า